ถอดลูกหมากคันส่งครับ ต้องใช้ตัวดูดครับ เอาถือหน่อย ช่างระดับผมไม่ต้องดูดหรอกถือ เดี๋ยวทุบเลยแต่ย่ายเจ้าของรถเห็น สองเนี่ยสองเนี่ย เดี๋ยวทุบเลยบางโดนเซ็นเซอร์ เอ บี เอส อ่ะ มันมี เอ บี เอส อยู่ ต้องเล็งให้แม่นๆหน่อย บนเลยบางโดน เอ บี เอส นะหลุดละ
ไม่ดูดหรอก
นะ
ไม่ดูดหรอก
โอ้ยเขาหลอกเรา เหมือนเฮ้ยตั้งดีๆได้อย่าโยกอย่างนั้นสิโอ้ เหมือนคนชอบสาวสวยเลยกูเห็นนอนเนี่ยกับคนแก่ทั้งนั้นแหละ คนแก่อ้วนๆทั้งนั้นแหละ ถ่ายดีๆหน่อยเดี๋ยว YouTube ไม่ไม่ให้เงินอีก แล้ว นี่แน่นอยู่ น็อตโชคไม่ใส่ กินยางหมดครึ่งหนึ่งอ่ะ สองกินยางหมดครึ่งหนึ่ง สองเส้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้ไม่ไหวหรอก
หมดเลยเรียบร้อยครับยางเห็นดูดู
ต้อง
ไม่เขาโหลดต่ำเกิน ลายหมดกินยางหมดไปครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยว สุ all new spec แก้ยากครับ แต่แต่รถผมอ่ะเปลี่ยนปีกนกใหม่ก็จบแล้ว แต่รถผมนะ